สวัสดีครับ สวัสดีครับผมริวกิครับ
สวัสดีครับพรีเซนต์ครับผม
โอจีครับ
ตาต้าครับ
ไมคิวครับ
วันนี้มาร่วมงาน gala premiere เป็นไงตื่นเต้นไหมเคยมาไหมฮะงานกาล่า
เคยบ่อยแต่ว่าอันนี้เราตื่นเต้นหนังผีด้วยฆาตกรรมด้วยใช่ไหม
หนังผี
ใช่หนังผี แค่คุยขาสั่นแล้วคือหนังผีเรา
เดินพรมแดงเนี่ยอยู่นะ เข้าลงก็อย่าหายนะต้องไปดูนะดูกันใครจะหนีไปหรือเปล่า
ชอบหนังผีมากครับ เพราะว่าลุ้นระทึกแล้วก็ออกเป็นแนวใหม่ๆ ให้เรารอติดตามดูกลัวบ้าง
เอ้ยเอาดี
เห็นกรี๊ดอยู่ก็มีบ้างนิดหน่อยครับแต่ว่าเหมือนความกลัวมันน้อยลงเมื่อโตขึ้นเรื่อยๆครับ
เล่นตัวเองผู้เช่าใช่ไหมผมมาเคยเช่าใกล้ๆโรงเรียน
มีผี
ไม่มีผีแต่ว่าเราเดือนหนึ่งเราอยู่แค่2 ครั้ง คือเราอยู่ไม่คุ้มเลย
มันน่าจะไปเช่าแล้วในนั้นมีคนอยู่หรือเปล่าหรือว่ามีอะไรสักอย่างอยู่
เหรอพี่เซนเคยเจอเหรอ
ไม่เคยเจอแต่ก็ไม่อยากเจอครับไม่อยากเจอด้วย
นะเราจะได้เห็นอะไรจากต่อยอดไหมฮะหลังจากนี้
ต่อยอดปาร์ตี้ครับ
จริงเหรอ
เดือน
เขาเชิญมาหรือยังรู้วันหรือยังนิวกิทำอะไรอ่ะ
ผมก็น่ามีขี่ม้าขี่เจ็ตสกีหยอกเล่นไม่ใช่
เล่น wakeboard เดี๋ยวไป
วันที่ 28 เดือน 7
28 เดือน 7ผมเจอกันนะครับ
โอเคยังไม่ด่วนมีเวลาซ้อม
มีอยู่
แล้วก็ตามทุกแพลตฟอร์มของต่อยอด
ได้แต่ทุกแพลตฟอร์มนะผมแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มเออใช่ผัดเป็นอะไรเนี่ย
อยู่ค่ายนี้ก็จะวุ่นวาย
เออใช่ใช่
รอดูหนังกันนะทุกคนสวัสดีครับ
ผมหนีแล้วรอเล่น
สวัสดีครับ
บ๊ายบายนะฮะ